ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องตัดหญ้าที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้มีราคากี่บาทเป็นเครื่องของ Honda นะครับเขาบอกว่า Honda แท้นะครับในรุ่น gx25 นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังราคานั้นนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับตัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับมันจะสวยงามแค่ไหนมันจะโอเคไหมนะครับกับราคานะครับที่เราจะทำการซื้อมาใช้ในครัวเรือนของเรานะครับทุกท่านนะครับเอานะครับเราไปชมกันเลยนะครับนี่นะครับก็คือภาพเต็มๆนะครับอาจจะมุมไกลสักนิดนึงเพราะว่ามันยาวนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับซึ่งเป็นของ Honda gx25 นะครับในตระกูลเครื่องตัดหญ้าของ Honda เนี่ยนะครับจะมี gx25 gx35 นะครับแล้วก็มี GX อีกตัวหนึ่งที่มันใหญ่กว่า 35 ขึ้นไปมันก็มีแต่ว่าในพื้นที่ของเรานะครับส่วนมากเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องใหญ่สำหรับงานหนักๆงานขุดงานเจาะนะครับส่วนเครื่องตัดหญ้าก็จะเป็นนะครับตัว gx35 นะครับจะตีตลาดได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น gx25 ซึ่งเป็นตัวเล็กน่าจะเป็นน้องเล็กก็เรียกได้นะครับทุกท่านนะครับ ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้านะครับญาติผมนะครับไปซื้อนะครับเพื่อนบ้านนี่แหละนะครับไปซื้อแล้วก็ฝากใส่รถยนต์มาอันนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะผมไม่มีไร่ไม่มีนานะครับทุกท่านนี่นะครับ หางนะครับเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับอลูมิเนียมก็ดูดีเลยล่ะนะครับสำหรับหางผมว่าเป็นอลูมิเนียมแหละครับพี่น้องนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นไกเร่งนะครับก็ถือว่าลื่นดีนะครับสวิตช์ run off นะครับเอาขึ้นบนดับนะครับเอาลงล่างสตาร์ทนะครับทุกท่านนะครับก็มีอยู่ก็ถือว่าใช้งานได้ลื่นอันนี้น่าจะเป็นแผ่นบังความร้อนแล้วก็สายคล้องคอนะครับทุกท่านสายคล้องคอนะ นี่ก็คือนะครับสภาพโดยรวมนะครับของเครื่องตัดหญ้าใหม่แท้แกะกล่องเขาว่างั้นนะครับทุกท่านนี่นะครับเขาประกอบมาให้แบบนี้เลยนะครับเขาไปซื้อมานะครับไปซื้อที่ร้านนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนั่นแหละนะครับทุกท่านนี่นะครับ Honda สีแดงแก้วเลยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูกันว่านะครับเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องนี้นะครับเวลาที่เขาเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยในตระกูลเครื่องยนต์4จังหวะทางการเกษตรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำเอ่ยนะครับ เครื่องตัดหญ้า gx35 gx25 อย่างเงี้ยนะครับเขาเติมน้ำมันเครื่องนะครับเขาเติมกันอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่าเรานะครับไม่ทำการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยไอ้เครื่องพวกนี้มันจะพังได้เร็วมากๆเลยเพราะว่า มันใส่น้ำมันเครื่องลงไป 300-400 ซีซีเองนะครับไม่ได้ใส่เยอะนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องยนต์ใหม่เขาเติมน้ำมันมาจากโรงงานเขาเติมเยอะแค่ไหนนะครับเนี่ยนะครับ น้ำมันที่เติมมาจากโรงงานก็คือเติมจนล้นเกลียวพอดีเลยนะครับเติมจนล้นตรงนี้แหละนะครับ เวลาที่เขาเติมมานะครับทุกท่านนะเวลาที่เราทำการเติมน้ำมันเครื่องเราก็เติมเต็มนี่แหละนะครับเวลาเปลี่ยนถ่ายก็ง่ายๆเลยจับคว่ำออกเลยนะครับไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเทเข้ารูไหนก็เทออกรูนั้นแหละนะครับเอาแบบง่ายๆนี่แหละนะครับทุกท่านนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายเวลาเติมเข้าไปก็เติมให้ล้นนั้นให้ล้นรูเติมก็พอนะครับน้ำมันเครื่องที่ ใช้นะครับก็เป็นน้ำมันเครื่องของมอไซค์เรา 4T นี่แหละนะครับจะยี่ห้อไหนค่ายใดก็ได้นะครับหรือนะครับจะเป็นน้ำมันเครื่องของรถยนต์ก็ได้แต่ว่ามันจะหนืดสักนิดนึงนะครับทุกท่านนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นนะครับคาร์บูเรเตอร์นะครับแบบ แยกหรือว่าคาร์บูเรเตอร์ผ้าปั๊มอยู่ซึ่งนะครับถ้าหากว่าเป็นคาร์บูเรเตอร์แยกหรือว่าคาร์บูเรเตอร์ผ้าปั๊มเนี่ยนะครับ เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนานๆแนะนำให้นะครับถ่ายน้ำมันออกให้หมดนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องไว้จนกว่าเครื่องจะดับไปเองนะครับทุกท่านนะครับเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับคาร์บูเรเตอร์ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบลูกลอยหรือว่าเป็นคาร์บูเรเตอร์ผ้าปั๊มหรือว่าแบบแยกนะครับเราต้องปล่อยน้ำมันออกนะครับแล้วก็นะครับทำการสตาร์ทเครื่องให้เครื่องมันดับเครื่องมันจะดูดน้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์จนหมดแบบนี้นะครับจะช่วยรักษาคาร์บูเรเตอร์ให้ใช้งานได้นานนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่ามันมีน้ำมันแช่อยู่ผ้าปั๊มหรือว่าลูกยางข้างในจะบวมนะครับวิธีการตรวจเช็คกรองอากาศนะครับก็บีบด้านบนนะครับบีบด้านบนแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือไส้กรองนะครับเรามาดูฝาถังนะครับฝาถังข้างในมีแบบนี้นะครับ นะครับมี วัตติกันหลุดกันหล่นกันหายให้ด้วยนะครับทุกท่าน นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการถอดไส้กรองอากาศออกมาเมื่อเราจะทำการประกอบนะครับเมื่อเราจะทำการประกอบบอกไว้ก่อนนะเครื่องยนต์นะครับตัวนี้คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้นะครับไม่สามารถปรับเข็มเร่งได้นะครับปรับเข็มเร่งบ่ได้ครับพี่น้องนะครับเวลาเก่ามาเร่งบ่ขึ้นนะครับปรับเข็มเร่งบ่ได้และก็นะครับไม่มีสกรูปรับจูนอากาศไม่มีสกรูปรับจูนน้ำมันแต่อย่างใดนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับไม่มีเลยนะครับ นี่ก็คือข้อด้อยนะครับข้อด้อยของคาร์บูเรเตอร์พวกนี้นะครับถ้าหากว่าเก่ามานะครับมันเร่งไม่ขึ้นเนี่ยมันวูบวูบวาบเราจูนไม่ได้นั่นเองนะครับทุกท่านนะถ้าหากว่าใครเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ออกไปแล้วนะครับเวลาไปซื้อแนะนำให้ใช้แบบมีสกรูจูนนะครับแบบมีสกรูจูนด้านหลังก็แล้วกันนะครับหรือว่าเอาแบบปรับเข็มเร่งได้นะครับมันจะช่วย save ได้นะครับเวลาที่คาร์บูเราเก่ามานะครับมันมีปัญหาน้ำมันท่วมเราสามารถปรับได้นะครับใส่ไส้กรองไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ผิดนะมันมี3รูด้านล่างนะครับกับ3เสาด้านล่างใส่ให้ตรงกันตรงนี้เป็นตะขอเกี่ยวด้านล่างนะครับของฝาปิดกรองอากาศก็ เอาของด้านล่างแล้วก็ดันขึ้นด้านบนเลยนะครับดันขึ้นมาล็อกด้านบนตรงนี้นะครับนี่นะครับเวลาถอดเราก็บีบซ้ายขวานะครับมันก็จะเด้งออกมานะครับแต่นะครับโดยปกติแล้วนะครับในเครื่องตัดหญ้าเนี่ยตรงเอวนะครับตรงข้อต่อเอวตรงนี้นะครับเขามีรูหยอดน้ำมันมาให้เราด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ปกตินะครับเอวตรงนี้น่าจะหมุนซ้ายขวาได้นะครับเพราะว่าเวลาทำงานเขาต้องการให้เครื่องยนต์ตั้งตรง นะเวลาทำงานเครื่องยนต์ตั้งตรงส่วนหางนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับแต่เครื่องนี้นะครับไม่สามารถเอียงซ้ายไม่สามารถเอียงขวาได้นะครับทุกท่านนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอันใดเพราะว่าอันนี้เขาฝากใส่รถมาไม่ใช่ของผมนะครับผมก็จะไม่ไปยุ่งผมรีวิวแค่นั้นเองอ้าวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดยากติดง่ายแค่ไหนนะครับอันนี้ เขาแยกน้ำมันแล้วก็ติดเครื่องมาจาก ร้านที่ประกอบให้นะครับตอนนี้ดึงแล้วก็ยังไม่ติดนะครับก็ยังต้องมาทำการแยกน้ำมันอีกเหมือนเดิมนะครับแยกน้ำมันเปิดโช้คนะครับมาดูที่ว่ากี่ทีจะติดนะครับนี่1 2 3 4แล้ว5แล้ว6แล้วนะครับก็ยังไม่ติดนะครับอันนี้ขนาดเครื่องใหม่นะทีนี้พอทำการเร่งเครื่องนะครับพอทำการเร่งเครื่องเนี่ยนะครับ มันถึงจะติดนะครับทุกท่านเนี่ยนะครับ เวลาที่ทำการเร่งเครื่องนะครับเท่าที่ฟังจากเสียงแล้วนะครับเหมือนกับเครื่องยนต์เร่งไม่สุดนะครับเร่งไม่สุดเสียงนะครับทุกท่านนะครับไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับแล้วก็เวลาที่ผมเร่งนะครับเครื่องยนต์จะมีอาการวูบด้วยนะครับทั้งที่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของใหม่นะครับอาจจะเป็นเพราะน้ำมันเชื้อเพลิงที่เขาเติมมาให้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมไม่กล้าไปแตะต้องอันนี้นะครับมันเป็นของชาวบ้านเขานะครับไม่ใช่ของผมนะครับทุกท่านนี่นะครับผมเดินเบาเครื่องยนต์ไว้นะครับมาดูกันที่ว่ามันนิ่งมันสั่นไหมนะครับรอบเครื่องสูงแค่ไหนนะครับสำหรับเครื่องยนต์ใหม่ๆแกะกล่องเครื่องนี้นะครับ ฟังเสียงเวลาผมเร่งเครื่องดูดีๆนะครับทุกท่านเครื่องยนต์นะครับจะมีอาการวูบเป็นบางครั้งนะครับ เอาละนะครับ เราก็ได้ฟังเสียง เราก็ได้ดูเครื่องยนต์ไปเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เรามาฟังราคากันบ้างนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า gx25 เครื่องนี้นะครับทุกท่านนะครับ Honda gx25 เครื่องนี้นะครับ เพื่อนบ้านบอกว่าซื้อมาในราคา 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทซื้อจากร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ วันนี้ก็วันที่ 27 มิถุนาปี 2566 กับราคา 8,500 บาท Honda gx25 เครื่องนี้นะครับทุกท่านอ่ะนะครับ ในคลิปนี้ก็เอามาโม้มามั่วไปวันๆไปแค่นั้นแหละนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีทุกท่านครับผม